ว้ายตายแล้วเห็ดมันปูว้ายตายแล้วเห็ดมันปูเยอะเลยดูคับคันทะเล้นพี่น้องเลยดูเดี๋ยวจะขอเก็บสักหน่อยอยู่ตามทางเลยแต่ฝนมันตกละ เวันนี้มาป่าใหม่นะออนอะอ,ออนมาป่าใหม่ดูไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าแต่ก็มีเห็ดเอออันนั้นมันขึ้นแล้วเนาะมีเห็ดเบื่อมันขึ้นแล้ววันนี้มาคนเดียวเนะ วันนี้ออนมาคนเดียวยุงก็เยอะเยอะโอ้ยอยุงเยอะมากวันนี้แฟนออนไว้มาด้วยเห็ดอันนั้นก็ขึ้นแล้วเห็ดหนังไก่หนังแกะขึ้นแล้ว ขึ้นเป็นแหน่งเลยอออ่อนไม่รู้ว่าเขามามีคนมาเก็บหรือเปล่ารูปป่าธรรมชาติของป่าดูรอบๆอบ เจอแต่เห็ดเบื่อนี่เจอเห็ดอันนี้ในเต็มเลยเขาพาหมามาขี้เขาก็ไม่เก็บเห็ดเอเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดเออันเนี้ยเห็ดหนังแกะหนังไก่อันนี้กินอร่อยอยู่นะเห็ดอันเนี้ย เดินไปดูเรื่อยๆ ออนก็ไม่กล้าไปไปลึกเนาะมาคนเดียวด้วย ถ้าไปอีกแถบนึงอะ่ะมันจะมีอยู่มีเยอะเลยอันนี้ออนไม่เคยไม่เคยเข้ามาไงก็ลเลยไม่รู้ที่ต้องมีคนที่แบบเขาคุ้นเคยเนาะเขาพาเราเข้ามาเราถึงจะรู้ที่ ถ้าเขาไม่พาเราเข้ามาเราก็ไม่รู้ที่เนาะดูพื้นที่ถามว่ามันน่ามีเห็ดไหมมันก็น่าจะมีเห็ดแหละเพราะว่าออนก็ไม่กล้าไปไกลเนาะ ก็ไม่กล้าเข้าไปไกลงไงถามว่าเป็นเบิง้งไม่เป็นเบิ้งเลยนะ ถ้ามีเพื่อนมาก็โอเคอยู่โอ้ดูเห็ดอื่ เห็ดพึ่งขาลายดยูเห็ดพึ่งขาลายหลอกสวยไหมสวยใช้ได้อยู่แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีอีกไหม เจอขี้กวางด้วยเลยไม่กล้าเข้าไปเลยอันกลับดีกว่าเดี๋ยวไปเจออีกทีตอนที่เราเจอเห็ดแล้วเนาะวันนี้เจอดอกเดียวเจอดอกเดียว แต่ก็โอเคอยู่ไปครับพี่น้องไม่น่าจะมีเดินเข้ามาลึกแล้วเดินจนอ้อมป่าแล้วไม่น่าจะมีเนาะดูไม่น่าจะมี เดินออกแล้วจ้าเดี๋ยวค่อยไปอีกที่นึงค่อยไปข้างหลังบ้านอีกที่นึงตรงนี้ไม่มีแน่นอนยังไงก็ไม่มี ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อให้ออนมีแรงบันดาลใจสู้ต่อไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็เอาบรรยากาศในนี้มาฝากเนาะในในป่าป่าเห็ดใหม่เนาะก็มันไม่มีอะเนาะมันมี มันมีมันก็มีหน่อยเดียวแต่มันมีไม่เยอะเนาะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปออนเนาะขอบคุณมากๆเลยคะ่ะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปต่อไปจ้า